สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับวันนี้ทางเราก็จะนำเสาไฟเบอร์นะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับผม ตัวนี้จะเป็น ชุดเสาเต็นท์นะครับไฟเบอร์ขนาด 8.5 และ 9.5 มิลนะครับผมชุดละ 350 บาททั้ง 2 ชุดเลยตัวนี้จะเป็น 8.5 มิลนะครับขนาดก็จะเล็กกว่า 9.5 มิลนะครับผมนี่ตัว 9.5 มิลจะใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับ จะต่างกันนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ต้องการขนาดไหนนะครับก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะผมเราจะมีอยู่2ขนาดนะครับผมแต่เราต้องดูเสาเต็นท์ของเราด้วยนะครับว่าเสาเต็นท์ของเรา ขนาดเท่าไหร่นะ 8.5 หรือว่า 9.5 นะครับผมเพราะว่า2ตัวนี้จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับผมเพราะว่าขนาดเขาจะต่างกันนะครับ วิธี วัดดูนะครับเราก็ใช้เวอร์เนียใครมีเวอร์เนียก็ใช้เวอร์เนียก็ได้นะครับผมวัดตรงนี้เลยหรือว่าใครมีตลับเมตรนะครับ หรือไม้บรรทัดนะไม้บรรทัดจะง่ายกว่านะวัดตรงนี้ได้เลยขนาดตัวนี้นะครับจะเป็น 9.5 มิลนะ นี่ ตัวนี้จะเป็น 8.5 มิลนะครับผมเราวัดตรงนี้ได้เลย 8.5 และ 9.5 เราจะมี2ตัวนี้ครับ1ชุดจะมี เสาตัวเสาแล้วก็เชือกยางยืดนะครับผม1ชุดต่อ1เส้นประมาณนี้นะครับ ก็ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับจะมีเชือกยางยืดนะครับให้1เส้นนะครับต่อ1ชุดนะแล้วก็จะมีปลอกสวมนะครับ2ปลอกให้เราอย่างนี้เลยไว้ต่อกันนะครับผม แล้วก็จะมีห่วงนี่ครับห่วงที่เอาไว้เกาะเต็นท์ของเรานะครับผมเอาไว้ใส่กับเต็นท์นี่นะครับก็จะมีครบชุดเลย ตัว เสานะครับขนาดนะครับความยาว แต่ละเสานะแต่ละท่อนนะจะอยู่60เซนนะครับผมนี่ความยาวของแต่ละท่อน จะอยู่60เซนนะครับทั้ง2ขนาดเลย 9.5 ก็60เซนเช่นเดียวกันนะครับต่างแค่ขนาดความหนานะครับต่างแค่ขนาดความหนาของเขาแต่ความยาวเท่ากันเลย60เซนเท่ากันนะครับส่วนตัว 9.5 มิลนะครับถ้าเราเอามานำมาต่อกันนะครับผมจะมีทั้งหมด4ท่อนนะครับผมนี่ 9.5 จะมี4ท่อนถ้าเราต่อกันแล้ววัดดูจะอยู่ประมาณ2เมตร30นะครับตัวนี้นะส่วนตัว 8.5 จะมีทั้งหมด5ท่อนนะครับผมนำมาต่อกันแล้วจะอยู่2เมตร90นะครับขนาดจะแตกต่างกันนะครับผมเต็นท์ของเราส่วนมากจะอยู่เสานะครับ1เส้นจะอยู่ประมาณ บางเต็นท์ก็จะอยู่ประมาณ4เมตรนะครับหรือว่า3เมตรกว่าๆนะครับผมหากคุณลูกค้าอยากจะสั่งนะครับก็สั่งเป็น2ชุดเลยก็ได้นะครับผมและเราเอามานำมาต่อกันอีกทีก็ได้นะครับผม กรณีที่ยกตัวอย่างอย่างเสาของคุณลูกค้าอาจจะยาวประมาณ4เมตรนะครับ ตัวนี้มันไม่ถึงนะครับ1ชุดจะไม่ถึง1ชุดจะได้แค่2เมตร90คุณลูกค้าก็ ซื้อไป2ชุดเลยและนำ มาตัดต่อกันได้นะผมใช้เลื่อยตัดต่อกันได้นะครับผมสามารถต่อกันได้เลยเพราะว่า เขามีปลอกเหล็กตัวนี้นะครับเอาไว้สวมเวลาเราตัดต่อกันนะ ก็จะความยาวก็จะตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เลยนะครับถ้าเราเอา2ชุดมาต่อกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ทั้ง2ตัวเลยนะครับเผื่อคุณลูกค้า ท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับขนาด 9.5 ก็ต้องต่อกันเหมือนกันนะครับผมถ้าเรานำไปแล้ว ความยาวไม่พอนะครับแล้วก็ ซื้อไปเลย2ชุดนะครับแล้วเอามาต่อกันสามารถต่อกันได้เลยทั้ง2ตัวเลย เสาอาจจะยาวประมาณ4เมตรนะครับแต่1ชุดจะยาวแค่30นะครับ2เมตร30นะครับสำหรับ 9.5 นะส่วน 8.5 จะยาว2เมตร90นะครับใครที่ต้องการยาวกว่านี้ก็ซื้อไป2ตัวเลย2ชุดเลยนะครับและนำมาตัดต่อกันเพราะว่าจะต่อกันได้นะครับผม ก็เชือกยางยืดให้นี่ สามารถต่อกันได้เลยตัวนี้นะครับจะเอาไว้เกาะเชือกยางยืดของเรานะครับเวลาเราใส่นะเกาะเชือกยางยืดแล้วก็ดึงเข้าไปในเต็นท์เลยดึงเข้าไปในเสาเลยนะครับนี่จะมีตะขอเกาะให้พร้อมนะครับผม นำไปสามารถใส่เองได้เลยนะครับผม ใส่เองไม่ยากนะครับเราใช้เชือกเกาะแล้วก็ดึงเข้าไปเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดของเสาไฟเบอร์นะครับผมจะมี2ขนาด 8.5 และ 9.5 ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆนะครับสามารถทักเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวเสาไฟเบอร์ 8.5 และ 9.5 ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ